เร่งถ่ายละครเต็มที่หลังโควิดเริ่มซาสำหรับปีเตอร์ คอร์ปไดลอนดอน ทำให้ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเจอลูกชาย น้องแพนเตอร์และน้องพูม่า จึงต้องใช้วิดีโอคอลสื่อสารกับลูกตลอด พร้อมกับเผยถึงกรณีที่มีคนเชื่อมโยงเหตุการณ์ดราม่า ไมค์พิรัชต์และซาร่าคาซิงกินี ประเด็นสิทธิ์ในการปกครองลูก รวมถึงค่าเลี้ยงดูที่ต้องตกลงกันระหว่างพ่อแม่ที่แยกทางกัน ล่าสุด ปีเตอร์ คอร์ปก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า แต่ละครอบครัวไม่เหมือนกัน บางครอบครัวอาจจะมีปัญหายิ่งกว่าคู่ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ก็ได้ ส่วนคู่ตนก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาก็เกิดดราม่าต่างๆมากมาย กว่าจะลงตัวเช่นในตอนนี้ แต่ทั้งหมดก็มีเป้าหมายเดียวกันคือ ผลประโยชน์ที่ดีที่สุดเพื่อลูก โดยตอนนี้อดีตภรรยาก็มีสิทธิ์ขาดในการปกครองลูกชายทั้งสอง น้องแพนเตอร์และน้องพูม่า ส่วนเรื่องค่าเลี้ยงดูนั้น ปีเตอร์เผยว่าก็มีการตกลงกัน แต่เจ้าตัวไม่ขอลงรายละเอียด และตนก็สามารถนัดเจอลูกๆได้ตามปกติ นอกจากนี้ ปีเตอร์ยังเผยด้วยความภูมิใจ ที่ลูกชายคนโต น้องแพนเตอร์ เดินตามรอยเท้าเข้าวงการบันเทิง โดยชิมลางเล่นละครแล้ว น้องเองอ่านบทละครคล่องกว่าตนอีก ตนก็มีช่วยแนะนำการปฏิบัติตัวในการเข้ากองถ่าย รวมทั้งช่วยต่อบท ซึ่งตนก็ไม่ติดหากลูกจะเข้าวงการ ขออย่างเดียว อย่าให้กระทบการเรียนก็พอ